ใครอยู่บ้าง
มั่นใจนะ มั่นใจ
ไป
ไม่ต้องกลัว มั่นใจ ไอ้นั่น
สู้เลยก่อนสู้ก่อน
อ่าตำรวจมาแล้ว เร็วดิ้นนะตำรวจมา
ยังดูคนตัวมีปืนเอาปืนออกมา
อ่าพอเจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวแล้วค่อยๆถอนออกมา
รายงานสถานการณ์ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด เวลา สามสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที มีผู้ร้ายคาดว่าเสพยาเสพติดข้าง ถือปืนอาละวาดในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ สถานการณ์ตอนนี้ตำรวจเข้าจับกุมแล้วค่ะ เหตุการณ์ปกติค่ะ